ถ้ารัฐห่วยเกินไปเราอาจจะต้องกินยาพิษเข้าไปโดยไม่รู้ตัวแน่นอนว่าไม่มีใครอยากกินยาพิษแต่ในประเทศไทยมันก็เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่คนแค่กินไส้กรอกหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าโดนยาพิษแล้วคลิปนี้เราจะมาดูความไม่มีประสิทธิภาพของกฎหมายอาหารในประเทศไทยที่ใช้มามากกว่า สี่สิบห้า ปีแล้วและข้อเสนอการพัฒนากฎหมายอาหารให้ดีขึ้นของสภาผู้บริโภคเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนเองเนี่ยแหละถ้าพร้อมแล้วไปครับเราลองมาย้อนดูกันก่อนว่าอาหารอันตรายเนี่ยมันใกล้ตัวเราแค่ไหนแล้วมันก็เป็นอาหารที่มันอยู่ใกล้ตัวเราเรากินอาหารพวกนี้อยู่ทุกๆวันอันแรกเลยเนี่ยนึกไม่ถึงเลยว่ามันคือไส้กรอกคือไส้กรอกมันดูเป็นอาหารที่แบบดูไม่น่าจะทำอะไรท้องไส้เราได้อะมันดูเป็นอาหารสุกที่เรากินเข้าไปแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเราก็กินไส้กรอกมาตั้งแต่เด็กแต่เมื่อสามปีก่อนอยู่ดีๆก็มีเด็กหลายคนจากทั่วประเทศเลยนะไม่ใช่แค่จังหวัดเดียวจากทั่วประเทศเลยเข้าโรงพยาบาลพร้อมๆกันตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมน้องๆกลุ่มนี้เข้าโรงพยาบาลแต่พอถามไปถามมามีสิ่งหนึ่งที่น้องๆกลุ่มเนี้ยกินเข้าไปเหมือนๆกันก็คือไส้กรอกซึ่งพอเอาไส้กรอกขึ้นมาดูหน้าซองไส้กรอกก็เขียนว่าฟุตลองไก่แล้วข้างในก็มีไส้กรอกอยู่ในซองนั้นอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ฟุตลองไก่ของเซเว่นนะเป็นฟุตลองไก่ของใครไม่รู้ที่ทำขึ้นมาซึ่งตอนนั้นคนก็ตกใจไงเพราะว่าไส้กรอกมันดูไม่ได้เป็นอาหารที่แบบทำให้ท้องเสียได้เลยแล้วก็ไม่น่าจะทำอะไรท้องไส้เราได้ขนาดนั้นคือมันไม่ใช่ของหมักของดองของดิบๆสุกๆที่อ่ะพวกเนี้ยก็อาจจะเข้าใจว่าถ้ากินเข้าไปแบบจังหวะที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะท้องเสียได้แต่นี่มันไส้กรอกไงไส้กรอกไม่น่าจะทำอะไรได้แต่คือมันก็เป็นสิ่งเดียวอะที่น้องๆที่เข้าโรงพยาบาลช่วงนั้นอะกินเข้าไปเหมือนๆกันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่ไส้กรอกนี่แหละพอมันเป็นเรื่องขึ้นมาหน่วยงานรัฐก็อยากรู้ต้นตอว่าตกลงมันเป็นที่ไส้กรอกจริงหรือเปล่าก็เลยไปลงพื้นที่ตรวจโรงงานไส้กรอกที่ชลบุรีอันนี้ก็เป็นการลงไปตรวจโรงงานนะครับจะเห็นว่าเรื่องมันเกิดตอนปี สองห้าหกห้า นะก็คือแค่สามปีก่อนหน้านี้เองนะไม่ได้นานมากแล้วก็โรงงานเนี่ยผลิตไส้กรอกหลายยี่ห้อแล้วก็มีลูกชิ้นด้วยนะก็ตามนี้เลยแต่เข้าใจว่ายี่ห้อตามนี้ก็น่าจะเปลี่ยนไปหมดแล้วแหละซึ่งภาพต่อไปเนี่ยจะเป็นภาพโรงงานนะครับถ้าใครกำลังทานข้าวอยู่ระหว่างดูคลิปเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งดูดีกว่านะแต่ถ้าใครไม่ได้ทานข้าวอยู่ก็ไปดูรูปกันว่าโรงงานผลิตไส้กรอกเนี่ยสภาพเป็นยังไงอันเนี้ยคือสภาพโรงงานผลิตไส้กรอกนะครับภาพจาก เอฟ ดี เอ ไทยก็คือ อย.นั่นเองดูสิก็ไม่แปลกใจอะที่ทำไมน้องๆเขากินเข้าไปแล้วเขาถึงเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าอันเนี้ยคือสภาพโรงงานผลิตไส้กรอกจะเห็นว่าทุกอย่างมันดูแบบไม่ไหววะ <laughs> คือพอมันเป็นไส้กรอกออกมาเนี่ยมันเป็นหมูยอแบบเนี้ยเราไม่รู้เลยนะว่าผ่านโรงงานแบบไหนมาบ้างมันก็ดูปกติมันก็ดูสะอาดดีมันก็ดูกินได้อะแล้วมันก็ดูไม่ใช่อาหารที่จะทำให้ท้องไส้เราปั่นป่วนได้เลยแต่เนี่ยอันเนี้ยคือสภาพโรงงานแล้วคุยไปคุยมาที่สาเหตุที่น้องๆเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเพราะว่าสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไนไตรท์ซึ่งสารไนไตรท์เนี่ยจะมีผลกระทบกับเม็ดเลือดแดงทำให้เกิดภาวะที่ชื่อว่าเมทฮีโมโกลบินนีเมียซึ่งจะไปมีผลกับการจับตัวของออกซิเจนกับเลือดอะไรสักอย่างผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญนะแต่โดยผลของมันอ่ะก็คือจะทำให้ออกซิเจนในเลือดอ่ะต่ำลงพอออกซิเจนในเลือดต่ำทีนี้ก็จะมีอาการก็คือเหนื่อยใจสั่นหน้ามืดวิงเวียนถ้าหนักๆก็คือจะมือเท้าเขียวและหนักกว่านั้นก็อาจจะเสียชีวิตได้เลยเพราะว่าออกซิเจนในเลือดมันต่ำลงซึ่งที่มันเกิดเหตุการณ์ครั้งเนี้ยคุยไปคุยมาโรงงานเมื่อกี้โรงงานที่สภาพเป็นแบบนั้นอ่ะเขาใช้วิธีกะกะเอาว่าอ่ะไนไตรท์ใส่เท่าไหร่ดีอืม ใส่เข้าไปไม่พอใส่อีกดีกว่าคือไม่ได้ตวงไม่ได้อะไรแบบมาตรฐานไงใช้กากะเอาแล้วพอกากะเอาปุ๊บคนงานบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าต้องใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเยอะเกินไปพอใส่ไปเยอะเกินไปน้องๆกินไส้กรอกเข้าไปก็เกิดภาวะเนี่ยทำให้ออกซิเจนในเลือดต่ำลงแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลกันไปตามๆกันย้ำอีกครั้งว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นอ่ะเกิดจากไส้กรอกอาหารที่ไม่น่าจะทำอะไรท้องไส้เราได้ขนาดนั้นเลยอันนั้นก็เป็นเหตุการณ์แรกนะเพื่อนๆก็อาจจะเริ่มระแวงแล้วว่าเอาแล้วไส้กรอกรอบๆตัวที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้มันโอเคหรือเปล่าก็ลองดูกันดีๆก่อนนะอย่างน้อยขั้นแรกแล้วก็เช็คก่อนว่ามีอย.ถูกต้องหรือเปล่าไม่ใช่ว่าแพ็คอยู่ในถุงแล้วก็ไม่รู้ที่มาที่ไปอันนั้นอ่ะก็เอะใจไว้ก่อนนะว่าอาจจะเป็นไส้กรอกอันตรายได้ต่อมาอย่างที่สองก็เป็นสิ่งที่เรากินกันอยู่บ่อยๆเหมือนกันนั่นก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนนั้นก็เป็นเมื่อสามปีที่แล้วเหมือนกันวันดีคืนดีสิงคโปร์ก็อ่ะไปตรวจบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในสิงคโปร์หน่อยดีกว่าว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ขายอยู่เนี่ยมันโอเคไหมมันมียี่ห้อไหนไม่ดีหรือเปล่าแล้วก็ไปเจออยู่ตัวหนึ่งชื่อยี่ห้อมีซาเดบซึ่งมาจากอินโดนีเซียเป็นบะหมี่เกาหลีนะแต่ว่าผลิตในอินโดนีเซียแล้วก็ส่งเข้ามาขายในสิงคโปร์สิงคโปร์ไปเจอว่ามีซาเดบเนี่ยมียาฆ่าแมลงเกินมาตรฐานซึ่งสิงคโปร์ก็อุ้ยไม่ได้ละยาฆ่าแมลงปนเปื้อนแบบนี้เนี่ยเราจะปล่อยให้ผู้คนสิงคโปร์กินหมี่ซาแดบต่อไปไม่ได้เรียกคืนเรียกคืนมาไม่ให้ขายละเรียกคืนมาให้หมดเลยตัดภาพมาที่ฝั่งประเทศไทยของเราประเทศไทยของเราก็อ่านข่าวที่สิงคโปร์ไปเรียกคืนมีซาแดบนี่แหละก็อุ้ยมีซาแดบก็มีขายในประเทศไทยเหมือนกันนี่นาอุ้ยอย่างเงี้ยสิงคโปร์เขาเรียกคืนแล้วเราก็อยู่เฉยๆไม่ได้แล้วนะเราต้อง take action อะไรบางอย่างเราก็ทำแบบสิงคโปร์บ้างดีไหมเรียกคืนมาเลยแต่ปรากฏว่ากฎหมายบ้านเราอ่ะไม่ได้ให้อำนาจเจ้าหน้าที่เรียกคืนได้ง่ายขนาดนั้นคือเจ้าหน้าที่อย.ต้องไปนั่งไล่ตรวจแล้วก็ต้องไปนั่งไล่เก็บซึ่งเจ้าหน้าที่อย.ก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นไงถ้าจะไปค่อยๆไล่เก็บเนี่ยมันก็ไม่ทันที่ผู้บริโภคจะซื้อเข้าไปบริโภคแล้วมันไม่เหมือนกับสิงคโปร์ที่เขาดีดนิ้วแล้วเขาก็เรียกคืนมาได้เลยแต่ของเราอ่ะมันทำแบบนั้นไม่ได้เพราะว่ากฎหมายเราไม่ได้ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้กำหนดหน้าที่ของผู้ประกอบการไว้ชัดเจนด้วยสิ่งที่เราทำมันก็เลยออกมาในรูปแบบนี้ก็คือออกมาในรูปแบบของหนังสือด่วนที่สุดขอความร่วมมือนำผลิตภัณฑ์ออกจากชั้นวางสินค้าและระงับการจำหน่ายคือเราไม่ได้มีอำนาจทางกฎหมายที่เข้มข้นเหมือนสิงคโปร์เราเลยทำได้แค่ขอความร่วมมือนะครับทุกคนถ้าเห็นหมีสแดบแบบนี้หน้าตาแบบนี้ทุกคนช่วยงดการจำหน่ายนะครับแล้วก็เอาลงมาจาก shelf ซึ่งมันแค่ขอความร่วมมือไงความหนักเบามันต่างกันมากกว่าสิงคโปร์เยอะมากเลยแต่ด้วยกฎหมายที่มีอยู่ปัจจุบันมันก็ต้องทำแบบนี้แหละเพราะว่าถ้าให้เจ้าหน้าที่อย.ไปไล่ตรวจไปไล่เก็บทีละอันมันไม่ทันไงเพราะว่าเนี่ยมีสแดบมันก็อยู่ทั่วประเทศไปหมดก็เลยเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอาหารที่ปนเปื้อนมันอาจจะอยู่รอบตัวเรายังมีซาแดบเนี่ยต้องขอบคุณสิงคโปร์ที่เขาตรวจเจอเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าสิงคโปร์ตรวจไม่เจอสิงคโปร์ไม่ได้ไล่เก็บสิงคโปร์ไม่ได้เรียกคืนแบบที่เป็นข่าวไปประเทศไทยจะรู้หรือเปล่าว่าในมีซาแดบเนี่ยมันมียาฆ่าแมลงอยู่เพราะอันเนี้ยเราเห็นสิงคโปร์เขาเรียกคืนนะเราเลยไป take action อะไรบางอย่างบ้างแต่ถ้าสิงคโปร์ไม่ได้เรียกคืนไม่ได้เป็นข่าวเราจะรู้หรือเปล่าว่าในเนี้ยมันมียาฆ่าแมลงอยู่แบบที่สิงคโปร์เขารู้แล้วเราก็ไม่รู้ไงว่าไอ้ที่เรากินกินกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็มีหลายๆยี่ห้อที่มันไม่มีอยู่ในสิงคโปร์ไม่มีคนมาตรวจยาฆ่าแมลงให้และที่เรากินกินกันอยู่มันปลอดภัยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เชื่อมั่นในหน่วยงานรัฐบ้านเราเท่าที่สิงคโปร์เขาทำได้ เพราะดูสิขนาดเกิดเรื่องแล้วว่าการเรียกคืนอ่ะดีกรียังต่างกันขนาดนั้นเลยสิงคโปร์เขาเรียกคืนได้ง่ายของเราต้องไปนั่งค่อยๆตรวจไม่ก็ต้องเนี่ยส่งหนังสือขอความร่วมมืออันนี้เป็นแค่สองเหตุการณ์ที่ยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างแต่ถ้าเราติดตามข่าวมาเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นว่ามันยังมีอีกหลายเหตุการณ์เลยทั้งหน่อไม้ปีมรณะยาดองมรณะแล้วก็มีเหตุการณ์อื่นๆอีกเยอะที่แสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าอาหารรอบตัวเราเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็อันนี้ล่าสุดเลยนะครับล่าสุดผมไปลงพื้นที่กับสภาผู้บริโภคมาที่ด่านเชียงของจังหวัดเชียงรายด่านเชียงของเนี่ยเป็นชายแดนนะที่อยู่ติดกับประเทศลาวซึ่งด่านเชียงของเนี่ยเป็นประตูสำคัญที่ผักผลไม้จากประเทศจีนจะเข้ามาในประเทศไทยเพราะว่าจากประเทศจีนเนี่ยเขาขับรถผ่านมาทางประเทศลาวมาถึงประเทศไทยมาทางด่านเชียงของเนี่ยเป็นหนึ่งในทางที่สะดวกแล้วก็ตอนนี้มีสะพานมิตรภาพที่สร้างเสร็จแล้วก็ใหญ่โตที่ทำให้รถสามารถเคลื่อนผ่านได้ไม่ยากด้วยก็เลยเป็นประตูสำคัญที่ผักผลไม้จากจีนเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยทางคณะอนุกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคของฝั่งสวที่ในคณะอนุกรรมาธิการเนี่ยก็จะมีสภาผู้บริโภคด้วยแล้วก็จะมีไทยแพนด้วยแล้วก็มีผมด้วยนี่ผมเอง <laughs> ก็ไปลงพื้นที่นะครับที่ด่านเชียงของเพราะเราสงสัยว่าผักผลไม้ที่มาจากจีนเนี่ยมันปนเปื้อนเยอะแค่ไหนมันปลอดภัยแค่ไหนไปถึงก็อ่ะเปิดดูปรากฏว่าเปิดมาผมก็เริ่มเอะใจแล้วนะเพราะดูสภาพผักผลไม้สิสวยมากมันสวยแบบมันน่ากินมากอ่ะคือผมอยากที่จะต้มชาบูกินตรงนั้นเลย <laughs> แต่เราต้องเก็บทรงไงเพราะว่าเราไปทำงานใช่ไหมเนี่ยสภาพมันสวยมากนะครับแม้ว่าจะมาจากประเทศจีนที่มันก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นแต่สภาพมันยังสวยอยู่ผมก็เริ่มเอะใจแล้วว่าโหมันมันจะมียาเยอะหรือเปล่าเนี่ยมันสภาพสวยขนาดเนี้ยก็ยังไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ตาเราไงมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองก็ได้สมัยนี้ผักอาจจะสวยแบบนี้แหละแต่ก็เก็บกลับมานะเก็บใส่ถุงกลับมาเรียบร้อยแล้วก็มาตรวจสารพิษในกรุงเทพนะครับก็คือเอากลับมาจากเชียงรายเลยจะเห็นว่าเนี่ยรถขนส่งอะไรก็มาจากจีนเลยนะครับแล้วก็เอามาลงที่ด่านเชียงของนี่แหละเอากลับมาตรวจปรากฏว่าผลเป็นไปตามนี้นะก็คือเอากลับมาตรวจทั้งหมดสิบตัวอย่างเป็นผักสิบประเภทแล้วก็มีผลไม้นิดหน่อยก็คือเป็นส้มไต้หวันที่เป็นสีแดงเนี่ยก็คือพบสารพิษตกค้างแล้วก็พบวัตถุอันตรายก็คือมีสารตกค้างที่เป็นสีชมพูเนี่ยถึงเจ็ดจากสิบตัวอย่างก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับที่เป็นสีเขียวถ้าเราลองไปอ่านรายละเอียดเนี่ยจะเห็นว่าก็พบสารพิษตกค้างเหมือนกันนะแต่แค่ปริมาณสารพิษตกค้างที่พบอ่ะมันต่ำกว่าค่ามาตรฐานซึ่งมันยอมรับได้ก็เลยเป็นสีเขียวมีแค่กะหล่ำปีอันเดียวเองที่ไม่พบสารพิษตกค้างเลยคือถ้าเอาจริงๆอ่ะเก้าในสิบตัวอย่างพบสารพิษตกค้างแต่มีเจ็ดในสิบตัวอย่างที่พบสารพิษตกค้างด้วยแล้วก็เกินมาตรฐานด้วยอันนี้เกิดจากการสุ่มตรวจนะไม่ใช่ว่าเราเห็นแบบนี้อุ้ยกะหล่ำปีไม่พบสารพิษตกค้างเรากินกะหล่ำปีดีกว่ามันอาจจะแค่โชคดีก็ได้ที่เราไม่พบสารพิษตกค้างในกะหล่ำปีที่เราเอามาตรวจกะหล่ำปีอันอื่นก็อาจจะมีสารพิษตกค้างได้เหมือนกันมันคือผักที่อยู่ในชาบูมันคือผักที่ป้าร้านตามสั่งเอามาผัดให้เรากินมันคือผักกาดหอมปวยเล้งฮ่องเต้กวางตุ้งผักกาดขาวผักกาดแก้วหัวไชเท้าส้มไต้หวันมันคือผักที่ใกล้ตัวเรามากๆผมเชื่อว่ามันก็เป็นผักที่เรากินกินกันอยู่นี่แหละแต่มันมีสารพิษแบบอย่างที่เห็นเนี่ยมันก็เลยน่ากลัวมากนะครับก็คือถ้าเราไปกินผักจากแหล่งเนี่ยแล้วเรากินอ่ะมีโอกาส เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะกินแล้วเจอผักที่มีสารพิษและมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะกินแล้วเจอผักที่มีสารพิษเกินค่ามาตรฐานมันก็เลยเป็นอะไรที่น่ากังวลมากเลยนะสถานการณ์อาหารเราทุกวันเนี่ยแล้วยิ่งล่าสุดมีประเด็นที่แม่น้ำกกอีกถ้าใครได้ติดตามข่าวที่เชียงรายที่แม่น้ำกกมีสารปนเปื้อนซึ่งก็ไม่รู้ว่าสารปนเปื้อนในแม่น้ำกกอ่ะจะมีผลกับอาหารที่อยู่ในบริเวณแถบนั้นแค่ไหนและอาหารที่อยู่ในบริเวณแถบนั้นอ่ะจะกระจายมาให้คนทั่วประเทศไทยกินกันมากน้อยแค่ไหนอันเนี้ยไม่รู้เลยนะคือมันไม่รู้ว่ามันอันตรายมากเลยแต่ละอย่างจะเห็นว่ามันเป็นปัญหาที่น่ากังวลมากๆเลยซึ่งสภาผู้บริโภคก็เห็นถึงปัญหาตรงนี้เหมือนกันก็เลยเสนอแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติอาหารที่เราใช้กันมาตั้งแต่ปีสองสิบสองเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะดักจับอาหารอันตรายได้มากขึ้นโดยสิ่งแรกที่สภาผู้บริโภคเสนอแก้นะครับก็คือเสนอให้มีระบบเตือนภัยอาหารหมายความว่าถ้ามีอาหารอันตรายเข้ามาในระบบอะผู้บริโภคควรจะได้รับแจ้งอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยผักพิษเมื่อกี้ที่มาจากจีนที่มาเข้ามาทางเชียงของเนี่ยถามว่าเราไปตรวจเจอสารพิษแล้วเราทำอะไรต่อได้ไหมคำตอบคือทำไม่ได้นะเพราะเราไม่รู้เลยว่าผักพวกนั้นอะไปอยู่ที่ไหนแล้วบ้างมันกระจายไปอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยแล้วบ้างเราไม่รู้เลยแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะเตือนภัยผู้บริโภคยังไงกฎหมายใหม่ของสภาเนี่ยก็เลยจะจัดให้มีระบบเตือนภัยอาหารเพื่ออย่างน้อยให้ผู้บริโภคได้รู้ว่าอ่ะตอนนี้นะครับทุกคนมีอาหารอันตรายเข้ามาในท้องตลาดนะทุกคนจะกินสิ่งนี้ทุกคนต้องระวังนะถ้าเห็นฉลากแบบนี้อย่าไปกินนะมันมีพิษนะมันมีพิษต้องระวังอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งแรกที่สภาผู้บริโภคเสนอเข้าไปให้แก้กฎหมายในส่วนนี้และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่สภาผู้บริโภคเสนอเข้าไปก็คือเป็นระบบที่โกยอาหารที่มันไม่ดีเนี่ยออกจากท้องตลาดคือทุกวันเนี่ยเราเห็นจากเคสบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไอหมี่แซดเมื่อกี้ว่าอย.เราไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้นทำได้แค่ออกหนังสือขอความร่วมมือและถ้าอย.จะเก็บเองก็ต้องไปนั่งไล่ตรวจแล้วค่อยๆเก็บทีละอันซึ่งมันไม่ทันกฎหมายอาหารที่สภาผู้บริโภคเสนอใหม่เนี่ยเลยพยายามทำให้เป็นมาตรฐานสากลที่หลายๆประเทศเขาใช้กันมากขึ้นคือกำหนดหน้าที่ไว้ที่ตัวผู้ประกอบการเลยเพราะว่าผู้ประกอบการคือคนที่รู้ดีที่สุดว่าอาหารเขาอะกระจายไปอยู่ที่ไหนบ้างและถ้าต้องเรียกอาหารพวกนี้คืนน่ะผู้ประกอบการก็จะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดเพราะเขาจะรู้กันเป็นทอดๆว่าอาหารเนี่ยส่งไปที่ยี่ปั๊วคนไหนส่งไปที่ห้างร้านรายไหนก็สามารถเรียกคืนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นคือถ้าเทียบกันนะผู้ประกอบการกับเจ้าหน้าที่อย.ผู้ประกอบการย่อมต้องรู้ดีกว่าว่าอาหารไปอยู่ที่ไหนบ้างแล้วก็เรียกคืนได้อันนี้เป็นร่างกฎหมายใหม่ของสภาผู้บริโภคนะครับก็คือถ้ากรณีปรากฏว่าอาหารเนี่ยมีอันตรายนะไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภคหรือไม่ควรแก่การบริโภคเนี่ยผู้ประกอบธุรกิจมีหน้าที่ดังนี้ก็คือต้องเสนอแผนจัดเก็บอาหารในท้องตลาดกลับคืนภายในสองวันมีกรอบเวลาด้วยนะครับว่าผู้ประกอบการผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยต้องเสนอแผนภายในสองวันแล้วก็ต้องดำเนินตามแผนโดยเร็วก็คือเนี่ยจะเห็นว่าหน้าที่อ่ะมันย้ายจากอย.มาที่ผู้ประกอบธุรกิจแล้วซึ่งมัน make sense มากเพราะเขามีศักยภาพมากในการเรียกคืนสินค้าเขาก็จะสามารถที่จะดีดนิ้วแล้วก็เรียกคืนอาหารที่เป็นอันตรายต่อพวกเราออกจากท้องตลาดได้ดีมากขึ้นกว่ากฎหมายในปัจจุบันและนอกจากเรื่องอาหารอันตรายแล้วเนี่ยอีกเรื่องนึงที่กฎหมายใหม่ของสภาผู้บริโภคจะไปแก้คือเรื่องการปล่อยอาหารหมดอายุไว้บนเชลฟ์จากเดิมเนี่ยถ้าร้านไหนลืมเอาอาหารหมดอายุลงจากชั้นก็คือวางไว้เผื่อฟุกๆคนไม่ได้ดูวันหมดอายุจะได้ขายได้อันนี้มันไม่ดีไงมันไม่ดีกับผู้บริโภคซึ่งตามกฎหมายเก่านะครับกฎหมายเดิมที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยถ้ามีอาหารหมดอายุอยู่บนชั้นอย.ต้องไปตรวจอาหารนั้นก่อนว่าเสื่อมสภาพแล้วหรือยังถ้าเสื่อมแล้วถึงจะผิดถ้าไม่เสื่อมก็ไม่ผิดซึ่งในทางปฏิบัติมันทำไม่ได้ขนาดนี้ไงเพราะว่ามันต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่จำนวนมากต้องใช้เครื่องมือตรวจต้องเปลืองค่าตรวจต้องเสียเวลาอีกกฎหมายใหม่ที่แก้ไขเนี่ยก็เลยจะเปลี่ยนใหม่ถ้าอาหารหมดอายุอยู่บนชั้น ผิดเลยนะไม่ต้องตรวจเลยไม่ต้องตรวจเลยว่าจะเสื่อมสภาพหรือเปล่าถ้าคุณปล่อยอาหารหมดอายุไว้บนชั้นคุณผิดทันทีเลยหรือถ้าสภาพดูไม่ค่อยไว้วางใจหีบห่อบิดเบี้ยวบุบอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเอาออกจากชั้นทันทีเหมือนกันตามกฎหมายใหม่อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่สภาผู้บริโภคเสนอแก้กฎหมายพรบอาหารฉบับใหม่เข้าไปอีกอันนึงต่อมาอีกประเด็นนึงที่มันเริ่มอันตรายขึ้นเรื่อยๆในทุกวันนี้นะครับคือสิ่งที่เรียกว่าวัตถุสัมผัสอาหารคืออันตรายจากการกินอาหารทุกวันนี้ไม่ได้มาจากแค่ตัวอาหารเท่านั้นแต่มันยังอาจจะมาจากหีบห่อหรือสิ่งที่อยู่ในอาหารที่มันสัมผัสกับอาหารที่มันไม่ใช่อาหารด้วยซึ่งไอ้พรบอาหารอันเก่าเนี่ยมันไม่ได้ครอบคลุมถึงอะไรพวกนี้ไว้ชัดเจนเพราะว่าสมัยนั้นน่ะเราไม่ได้มีหีบห่ออะไรที่พิสดารที่ advance เหมือนกับหีบห่อทุกวันนี้ไงแต่สมัยเนี้ย packaging ของอาหารมันแปลกๆเยอะมากอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบางอันเนี่ยมันมีตะเกียบอยู่ในนั้นเลยก็มีเหมือนกันนะแล้วก็ช่วงนี้เริ่มฮิตขึ้นก็คือเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ไม่ต้องใช้น้ำร้อนก็คือเติมน้ำไปในสิ่งที่ให้ความร้อนในหีบห่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ร้อนแล้วก็พร้อมรับประทานได้เลยเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยลองแล้วนะครับแต่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นกันคือเนี่ยมันเป็นซองที่เขาแถมมาให้ในแพ็กเกจเขาอะแล้วพอเราเอาน้ำที่ไม่ใช่น้ำร้อนนะเทลงไปในซองเนี่ยซองเนี่ยก็จะปลดปล่อยความร้อนออกมาแล้วบะหมี่ก็จะสุกพร้อมรับประทานได้เลยเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันง่ายแค่ไหนมันสะดวกแค่ไหน
จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เมื่อความร้อนขึ้นแล้วนะคะ ให้ใส่มาม่าลงไปค่ะ นี่ใส่ลงไปอย่างนี้เลย เวลาใส่ก็ระวังหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาได้เลยค่ะ นี่ เปิดออกเลยค่ะ
เนี่ยมันก็จะเสร็จสมบูรณ์เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราสามารถรับประทานได้แล้วนะครับโดยไม่ต้องใช้น้ำร้อนเลยซึ่งมันสะดวกสบายมากแต่มันก็เคยเกิดประเด็นขึ้นเหมือนกันคือทุกวันนี้เราอาจจะคุ้นเคยกับสิ่งนี้แล้วแล้วเราก็รู้ว่ามันต้องทำแบบนี้แต่เมื่อสามปีก่อนเนี่ยมันยังเป็นของใหม่อยู่ไงชาวบ้านยังไม่ได้คุ้นเคยขนาดนั้นแล้วก็มีชาวบ้านที่เขาไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยเอาไว้ทำน้ำร้อนเขาคิดว่ามันเป็นเครื่องปรุงก็คือใส่ไปแล้วก็กินเข้าไปพอกินเข้าไปเนี่ยมันมันก็ป่วยไงต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเพราะว่ามันไม่ใช่สารเคมีที่เอาไว้กินนะครับมันเป็นสารเคมีที่เมื่อโดนน้ำแล้วมันจะคายความร้อนออกมาเป็นจำนวนมากอย่างที่เราเห็นในคลิปเมื่อกี้ที่มันเดือดปุดๆๆๆเลยก็คือเนี่ยก็มีชาวบ้านที่โชคร้ายเข้าโรงพยาบาลยังดีที่ไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับหมอยังรักษาทันที่เล่าเคสนี้ให้ฟังเนี่ยไม่ได้จะบอกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้มันไม่ดีนะคืออันนั้นเป็นความบกพร่องของชาวบ้านเองที่ไม่ทราบว่าซองนี้คืออะไรแต่ที่เอามาเล่าเนี่ยเพราะอยากจะสื่อว่าสิ่งที่ไม่ใช่อาหารที่มันใส่อยู่รวมกันกับอาหารเนี่ยมันก็จะสร้างผลกระทบร้ายแรงได้เหมือนกันถ้าเราไม่ควบคุมดีๆลองนึกภาพดูถ้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันเนี้ยไม่ได้ผลิตแบบมีมาตรฐานแล้วไอสารให้ความร้อนมันรั่วซึมเข้ามาที่ตัวอาหารมันก็อันตรายนะก็ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะมีโรงงานเหมือนไอโรงงานไส้กรอกเมื่อกี้แล้วก็ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานแล้วไอสารเคมีที่ทำความร้อนมันจะรั่วซึมเข้ามาหรือเปล่ามันน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้องควบคุมวัตถุสัมผัสอาหารให้มากเท่ากับที่เราควบคุมอาหารด้วยนี่แหละแล้วเราก็ยังได้ยินเรื่องพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นมีข่าวว่าแม่ค้าเอาปากกาเขียนถุงก๋วยเตี๋ยวแล้วหมึกที่เขียนบนถุงก๋วยเตี๋ยวมันซึมเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวซึมเข้าไปในโจ๊กหรืออย่างมีกรณีแซนด์วิชที่เป็นแฟรนไชส์ดังแล้วก็หมดสัญญาแฟรนไชส์แล้วก็เลยไม่ได้ควบคุมคุณภาพให้ดี แล้วหมึกที่อยู่บนห่อแซนด์วิชเนี่ยมันก็ปนเปื้อนเข้าไปในแซนด์วิชอันนี้ก็เคยมีข่าวเหมือนกันหรือตามตลาดนัดมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่เขาขายเยลลี่ในถุงมือยางกันอะถุงมือยางที่ใช้ในการแพทย์อะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะปลอดภัยแค่ไหนดังนั้นเราจึงควรให้กฎหมายเนี่ยนอกจากจะควบคุมตัวอาหารแล้วยังควรที่จะควบคุมไปถึงสิ่งอื่นที่สัมผัสกับอาหารด้วยก็เลยเป็นที่มาว่าสภาผู้บริโภคก็เลยเสนอว่าเราต้องควบคุมวัตถุสัมผัสอาหารด้วยนอกจากตัวอาหารอย่างเดียวก็จะรวมอยู่ในร่างกฎหมายเมื่อกี้ที่เสนอแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วและประเด็นสุดท้ายที่อยากจะแชร์ในคลิปนี้นะครับคืออินฟลูเพราะว่าอินฟลูเนี่ยเป็นคนที่ทำให้อาหารหรือว่าอะไรก็ตามกระจายไปเป็นวงกว้างมากขึ้นเพราะฉะนั้นอินฟลูที่โฆษณาอาหารที่พูดเกี่ยวกับอาหารก็ควรจะมีความรับผิดชอบเยอะขึ้นด้วยเพราะเขามีพลังที่จะทำให้อาหารเนี่ยกระจายไปเป็นวงกว้างมากเคยมีบุคคลที่มีชื่อเสียงออกมาโฆษณาว่าอาหารเสริมตัวเนี้ยดีมากถ้ากินแล้วจะช่วยให้น้ำหนักลดสิบกิโลภายในสองเดือนหรือหนักเข้าไปหน่อยเมื่อหลายปีที่แล้วหน่อยนะครับก็มีบุคคลมีชื่อเสียงท่านหนึ่งออกมาว่าอาหารตัวเนี้ยดีมากกินแล้วเหนียงหายหน้ายกตาเนี่ยจากชั้นเดียวกลายเป็นตาสองชั้นจมูกอยู่ดีๆก็เข้ารูปเฉยเลยคือถ้ามันทำแบบนั้นได้จริงอ่ะหมอศัลยกรรมก็ตกงานแล้วนะเราฟังแบบนี้เราอาจจะคิดว่ามันตลกนะครับแต่ว่ามันมีคนเชื่อเยอะมากแล้วก็ไปซื้ออาหารนั้นนะมากินกันซึ่งถ้ากฎหมายปัจจุบันกฎหมายเดิมเนี่ยโทษมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นโทษปรับก็หลักพันหลักหมื่นบางคนเขาก็คำนวณแล้วว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวฉันขายอาหารแบบเนี้ยฉันได้กำไรสิบล้านฉันยอมเสียค่าปรับหลักพันหลักหมื่นมันก็ยังคุ้มอยู่อ่ะโฆษณาไปเลยเต็มที่โม้ไปเลยเต็มที่คนจะเชื่อสักนิดนึงมันก็ยังคุ้มมันก็ยังขายได้มันก็ได้กำไรสิบล้านแล้วเทียบกับค่าปรับแล้วเนี่ยโอ้ยสบายชิวๆมันจ่ายได้เพราะว่าสุดท้ายพรีเซนเตอร์อินฟลูพวกเนี้ยเขาก็จะใช้การ์ดที่บอกว่าฉันไม่ใช่ผู้ผลิตอาหารนะฉันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำอาหารที่มันไม่ดีออกมาฉันเป็นแค่พรีเซนเตอร์ฉันแค่รับงานโฆษณาแล้วก็จบกันซึ่งพอบอกว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์แค่รับงานโฆษณาเนี่ยก็เลยหลุดจากความรับผิดที่มันหนักขึ้นก็เลยเหลือโทษแค่โทษปรับหลักพันหลักหมื่นมันก็ไม่ได้เจ็บอะไรถ้าเทียบกับกำไรที่ได้รับสภาผู้บริโภคก็เลยเสนอกฎหมายใหม่ให้อินฟลูต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นให้คิดเยอะๆหน่อยก่อนที่จะโฆษณาอาหารอะไรให้ศึกษาให้ดีก่อนว่ามันทำแบบนั้นได้จริงหรือเปล่านี่นะครับก็คือจะกำหนดหลักการโฆษณาอาหารที่ชัดเจนเลยว่าการโฆษณาอาหารต้องไม่ใช้ข้อความที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคหรือใช้ข้อความที่อาจก่อให้เกิดผลเสียซึ่งก็จะมีตัวอย่างพวกนี้ก็คือเป็นข้อความเท็จเกินความจริงเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับอาหารแสดงสรรพคุณว่าบรรเทาอาการของโรคได้เข้าใจว่ามีสรรพคุณบำรุงกามหรือเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์คือพวกเนี้ยถ้าโฆษณาพวกเนี้ยก็มีสิทธิ์โดนได้ถ้าโฆษณาไม่เป็นความจริงหรือโฆษณาแบบเป็นความจริงแต่เกินไปกว่าความเป็นจริงที่มันทำได้จริงเนี่ยก็จะโดนอันนี้ได้นะครับถามว่าอ่ะแล้วโทษมันจะแรงหรือเปล่ามันเป็นปรับหลักพันหลักหมื่นเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่ได้นะไหนๆเราแก้แล้วเราต้องทำให้โทษมันแรงขึ้นด้วยอินฟูจะได้คิดดีๆก่อนโฆษณาอาหารโทษจะเป็นตามนี้นะครับก็คือถ้าทำผิดไอ้ สี่สิบสองทับสิบเอ็ด เมื่อกี้ต้องโดนจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยอันนี้ก็โหดขึ้นนะครับเป็นโทษที่โหดขึ้นคิดว่าน่าจะต้องคิดเยอะๆมากขึ้นแหละถ้าเจอโทษแบบนี้เข้าไปและนอกจากนี้ไฮไลท์อีกอันนึงก็คือหลายๆมาตราเนี่ยก็จะกำหนดให้ผู้ที่โฆษณาอาหารเนี่ยต้องรับผิดเทียบเท่ากับเจ้าของอาหารเลยนะเพราะว่าเขาถือว่าถ้าคุณโฆษณาก็เหมือนกับคุณมีส่วนหนึ่งในการทำให้อาหารเนี่ยมันแพร่กระจายไปแล้วถ้าอาหารนั้นมันอันตรายอ่ะคุณก็ต้องรับผิดชอบด้วยอย่างเช่นมาตรา ยี่สิบสี่ทับสอง ที่เป็นหน้าที่การเรียกคืนอาหารเมื่อกี้จะเห็นว่าหน้าที่เนี่ยเขากำหนดไว้กับผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูนิยามว่าผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอาหารคือใครบ้าง ก็จะเจออันนี้นะครับ ผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอาหารก็คือผู้ผลิตนะ ผู้นำเข้า ผู้จำหน่าย ตึ๊ดๆๆและหมายความรวมถึงผู้โฆษณาอาหารและผู้ทำการโฆษณาอาหารด้วย ก็คือถ้าคุณเป็นคนโฆษณา คุณก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบธุรกิจคนหนึ่งเลย แล้วถ้าอาหารมันเกิดมีอะไรไม่ดี มันเกิดอันตรายกับผู้บริโภคขึ้นมา คุณก็ต้องรับผิดชอบด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะรับงานโฆษณาอาหาร คุณต้องดูดีๆ คุณต้องศึกษาดีๆก่อน นั่นก็คือสิ่งที่ผมอยากแชร์ในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าอาหารมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทุกคนต้องกินอาหารอยู่ทุกวันน่ะ แล้วอาหารที่กินเข้าไปอ่ะเราก็ต้องควรจะรู้มากกว่านี้ว่ามันปลอดภัยแค่ไหน อาหารที่ดูไม่มีอะไรอย่างไส้กรอกอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ทำเข้าโรงพยาบาลได้ก็มียาฆ่าแมลงปนเปื้อนได้ พรบอาหารมันใช้มา สี่สิบหก ปีแล้วมันเริ่มตามไม่ทันอาหารปัจจุบันแล้วถึงเวลาอัปเกรดยกเครื่องให้เจ้าหน้าที่อย.มีเครื่องมือจัดการกับอาหารมากขึ้นแล้ว ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาสนับสนุนพรบอาหารฉบับนี้กันของสภาผู้บริโภค ตอนนี้สภาผู้บริโภคก็รวบรวมรายชื่อประชาชนแล้วก็ยื่นเข้าไปที่สภาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอันนี้มันเป็นร่างการเงินต้องรอนายกเซ็นก่อน นายกก็ยังไม่เซ็นสักทีก็เลยอยากจะขอเสียงเพื่อนๆนะครับช่วยกันสนับสนุนพรบนี้ให้นายกอะเซ็นสักที แล้วต่อไปสสสวจะได้มาพิจารณาพรบนี้กันตามลำดับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับพรบนี้ออกมาก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบอีกครั้งหนึ่ง ก็ฝากเพื่อนๆติดตามการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคแล้วก็สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับผู้บริโภคผ่านช่องทางต่างๆของสภาผู้บริโภคกันที่ Facebook และ X หรือว่า Twitter ในชื่อว่าสภาองค์กรของผู้บริโภค หรือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอยากร้องเรียนก็ติดต่อไปได้ที่ ไลน์ แอท ที ซี ซี ไทยแลนด์ มีแอดด้วยนะครับ อย่าลืมแอดหรือโทรสายด่วนได้ฟรีที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์สอง ผมก็ขอฝากพรบอาหารสภาผู้บริโภคแล้วก็ช่องกัปตันคนเนิร์ดไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ